สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามเกี่ยวกับการซูมออนไลน์ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดในเรื่องของการปฏิบัติตามเกณฑ์ใช้เมื่อปี 2560 แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 เป็นต้นมา ประมาณ 20 กว่าเดือนมานี่เอง ก็ใกล้จะครบ 2 ปีแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ถ้าอีกประมาณ 10 กว่าวันนี้ก็จะถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งจะครบ 2 ปี เกณฑ์ใหม่ปี 2563 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 เป็นต้นมาแต่2เกณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกัน เพราะว่าเกณฑ์ปี 2560 นี้เป็นหลัก แล้วก็ปี 2563 นี้ก็ถือว่าเป็นการเสริม ซึ่งบางอย่างก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น ก็คือเกณฑ์การเข้าสู่ตำแหน่ง ทางวิชาการโดยเฉพาะ เกณฑ์ที่วัดคุณภาพของผลงานทางวิชาการ ในระดับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์นั้น ก็ถ้าเป็นเกณฑ์ปี 2560 นั้นก็จะมีอยู่ 3 ระดับก็คือระดับดี ระดับดีมาก และระดับดีเด่น ส่วนเกณฑ์ในปี 2563 นั้น ก็ไปขยายออกเป็นระดับ 4 ระดับด้วยกัน ก็คือระดับ B ระดับ B บวก และระดับ A และระดับ A บวก เพราะนั้นก็จะมีอยู่ 4 ระดับ แต่จริงๆแล้วใน 4 ระดับนี้ก็เอา จากระดับดีมากกับระดับ ดีเด่นมาแตกออกนั่นเอง ส่วนระดับดีกับระดับ B นั้นก็ยังคงเหมือนเดิม ขอให้ท่านดูจากเอกสารต่อไปนี้ครับ มาดูจากเกณฑ์ปี 2560 กับ 63 กรณีผลงานวิจัย ที่กำหนดไว้ในประกาศปี 2560 กับปี 2563 เนี่ย ถ้าเป็นเกณฑ์ปี 2560 นั้นก็คือเป็นคุณภาพอยู่ในระดับดี แล้วก็ถ้าเป็นปี 2563 นั้นก็คุณภาพอยู่ในระดับดี ทีนี้ผลงานวิจัยที่อยู่ในระดับ ดีหรือระดับ B นั้นก็กำหนดไว้ว่า จะต้องมีขบวนการวิจัยทุกขั้นตอนนั้นถูกต้อง โดยมีขบวนการวิจัยนั้นมีอยู่ 8 ขั้นตอนด้วยกันโดยหลักๆ ต้องมี 1 ชื่อเรื่องล่ะก็คือชื่อเรื่องหรือปัญหาการวิจัย สำหรับที่จะทำวิจัยและความสำคัญของปัญหาหรือคำถามของปัญหาการวิจัย ก็ส่วนต่างๆนั้นก็จะถือว่าอยู่ใน เรื่องของ การวิจัยส่วนข้อที่2ในขบวนการวิจัยนั้นก็คือเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์การวิจัย ซึ่งวัตถุประสงค์การวิจัยนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะ นิยามว่าวัตถุประสงค์แล้วอาจจะต่อด้วยสมมติฐานการวิจัยถ้าเป็นกรณีการวิจัยเชิงปริมาณและนิยามศัพท์ เฉพาะ นี้หรือว่าส่วนขยายที่จะต้องชัดเจนขึ้นนั่นเองเพราะนั้นตรงนี้ก็คือจะกำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็น สมมติฐานการวิจัยกรอบแนวคิดการวิจัย หรือนิยามศัพท์ก็จะไม่กำหนดรายละเอียดจะเอาหลักๆก็คือจะต้องเป็นวัตถุประสงค์การวิจัย ส่วนข้อที่3หรือประเด็นที่3นั้นขอบเขตการวิจัย โดยหลักแล้วขอบเขตการวิจัยอาจจะต้องมีอยู่4ด้านทั้งด้าน ขอบเขตทั้งด้านพื้นที่สถานที่ขอบเขตทั้งด้าน เนื้อหาหรือขอบเขตทั้งด้านประชากร และขอบเขตทั้งด้านเวลาส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นั้นก็ถือว่าไปขยายทีนี้ก็จะ ความสำคัญก็จะน้อยลงแต่หลักๆก็คือขอบเขตว่าจะ ทำวิจัยนั้นมีขอบเขตกว้างหรือแคบถ้าสมมติว่ากว้างก็อาจจะไม่ลงลึกแต่ถ้าแคบ ขอบเขตไม่กว้างนักก็คือจะต้องลงลึกนั่นเอง ส่วนนั้นที่4ก็คือเป็นการทบทวนวรรณกรรมการทบทวนวรรณกรรมนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน บทที่2เพราะนั้นบทที่2นี้ก็จะพูดในหลักๆโดย4ด้านด้วยกัน อันที่1ก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย อันที่2ก็คือแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย แล้วก็อันที่3ก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย หรือว่าเป็นหลักพุทธธรรมก็ได้หรือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่เป็นหลักเกณฑ์หรือเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆก็ใช้ในกรณีนี้ ทฤษฎีการวิจัยนั่นเอง เพราะว่าบางเรื่องนั้นอาจจะไม่มีทฤษฎี ส่วนนั้นที่4ก็คือผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจจะมีทั้งงานวิจัยในประเทศและต่างประเทศขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเรื่องนั้นต่างประเทศทำมาก่อนหรือประเทศไทยทำมาก่อนนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นกรณีการทบทวนวรรณกรรมหรือว่าที่เรียกง่ายๆก็คือเอกสารและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ที่เรียกว่า Review Relate of Literature นั่นเอง ก็คือ ประเด็นที่5ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล ส่วนการกำหนดแบบการวิจัยการกำหนดประชากรหรือการสุ่มตัวอย่าง ก็เป็นการปลีกย่อยจากเนี่ยหลักๆก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล หรือว่าการสร้างเครื่องมือการวิจัยก็ถือว่าก่อนที่จะไปเก็บข้อมูลจะต้องสร้างเครื่องมือการวิจัยไม่ว่าจะเป็นแบบ สอบถามหรือแบบสัมภาษณ์ ส่วนประชากรกลุ่มตัวอย่างหรือการสุ่มตัวอย่างหรือเครื่องมือที่ตามวิจัยหรือก็ถือว่าเป็นส่วนที่ขยายให้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง ส่วนประเด็นที่ 6 ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยเชิงปริมาณ หรือการวิจัยเชิงคุณภาพ หรือการวิจัยแบบ พัฒนาหรือการวิจัยแบบทดลอง หรือการวิจัยแบบมีส่วนร่วม ก็จะขึ้นอยู่กับที่จะเลือกวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ นั่นนะถ้าเชิงปริมาณอาจจะต้องเลือกใช้สถิติมาวิเคราะห์ให้เหมาะสมนั่นเองอันนี้ก็คือจะต้องมีการ นิยามให้ชัดเจน เพราะว่าก่อนที่จะวิเคราะห์อาจจะต้องตรวจสอบข้อมูล อาจจะอยู่ในถ้าลุ่มลึกมากก็อาจจะตรวจสอบด้วยวิธีการสามเส้าอย่างที่ว่า ส่วนอันที่ 7 ก็คือสรุปผลการวิจัย สำหรับการอภิปรายผลและการเปรียบเทียบหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะเปรียบเทียบกับทฤษฎีหรือผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะทำให้ชัดเจนนั่นเอง และอันที่ 8 สุดท้ายก็เป็นการเสนอแนะ การเสนอแนะถ้าสมมติว่าทำวิจัยเกี่ยวกับองค์กรหรือที่จะ หน่วยงานที่จะนำไปใช้ประโยชน์ เราอาจจะเสนอแนะสำหรับผู้บริหาร หรือการเสนอแนะเพื่อนำไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ และก็การเสนอแนะวิธีการทำวิจัยครั้งต่อไป อันนี้ก็คือหลักๆในเรื่องของขบวนการวิจัยอย่างน้อยต้อง ไม่ต่ำกว่า 8 ประเด็นหรือ 8 ข้อนั่นเอง ส่วนนั้นที่ 2 ที่เขาเรียกว่าจะต้องเหมาะสมกับระเบียบวิธีวิจัย คำว่าจะเหมาะสมกับระเบียบวิธีวิจัยนั้น เนื่องจากว่าระเบียบวิธีวิจัยนั้นมันอาจจะไปซ้ำกันกับขบวนการวิจัยก็ได้ หรือก็เป็นส่วนย่อยส่วนใหญ่ ระเบียบวิธีวิจัยนั้นก็จะอยู่ในบทที่ 3 นั่นเอง ถ้าเป็นการวิเคราะห์การวิจัยเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับบทที่ 3 เป็นหลัก อย่างตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น ระเบียบวิธีวิจัยที่เกี่ยวกับการวิจัยเชิงคุณภาพ ระเบียบวิธีวิจัยก็อาจจะเป็นขั้นตอนการดำเนินการวิจัยประชากรหรือผู้ให้ข้อมูล ก็คือผู้ให้สัมภาษณ์นั่นเอง นะวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลการสัมภาษณ์ และก็การตรวจสอบข้อมูลหรือตรวจสอบแบบสามเส้าอย่างที่ว่าได้ข้อมูลมาแล้วก่อนที่จะ มาวิเคราะห์สังเคราะห์ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน เพื่อให้ชัดเจนเพื่อให้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นตัวแทนของ ตัวอย่าง ที่ดีนั่นเอง ส่วนการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเนื่องจากว่า ทางด้านของการทำวิจัยเชิงคุณภาพจะต้องเน้นที่การสังเคราะห์เพราะว่าจะต้องขมวด ความรู้หรือข้อมูลที่ได้มานั้นนะนอกจากวิเคราะห์แล้วก็ต้องต่อด้วยสังเคราะห์นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นกรณีระเบียบวิธีวิจัยในเชิงคุณภาพ ส่วนระเบียบวิธีวิจัยในเชิงปริมาณนั้น ก็จะมีหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ 4-5 ข้อ ข้อที่ 1 อาจจะต้องเริ่มจากการออกแบบการวิจัยหรือวิธีดำเนินการวิจัย ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยเชิง ปริมาณหรือการวิจัยแบบผสมแบบเชิงปริมาณด้วยเชิงคุณภาพด้วยเขาเรียกว่ามิกอันที่ 2 ก็คือประชากรหรือกลุ่มตัวอย่าง ถ้าประชากรก็ใช้ทั้งหมดถ้าเอาบางส่วนก็มาก็ใช้ก็คือกลุ่มตัวอย่าง หรือผู้ให้ข้อมูลอย่างกรณีที่เป็นการสัมภาษณ์ ส่วนนั้นที่ 3 ก็คือการสร้างเครื่องมือและก็ต้องทดลองเครื่องมือด้วยที่เรียกว่าไทเอา นอกจากสร้างเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเชิงปริมาณขึ้นมาก็ต้องไปไทเอา แล้วก็หา ค่า IOC ออกมาหรือหาค่าของ reliability ตามสูตรของคอนบา อันที่ 4 ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือการตรวจสอบข้อมูล เพราะว่าตรวจสอบข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงและก็เป็นข้อมูลที่เป็นตัวแทนของ ประชากรนั่นเอง ท้ายก็คือการเลือกอันนี้ก็คือการเลือกใช้สถิติเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้ก็คือเป็นกรณีการวิจัย เชิง ปริมาณ ส่วนการวิจัยและพัฒนาการออกแบบก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการวิจัยและพัฒนาเพราะว่าทำวิจัยแล้วก็ต้องมาพัฒนาต่อเนื่องนั่นเองก็จะมีการออกแบบการดำเนินการประชากรแล้วก็ผู้ให้ข้อมูลการสร้างเครื่องมือการทดลองเครื่องมือคุณภาพก็แล้วแต่ว่าเป็นเน้นไปวิจัยเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณ การเก็บรวบรวมข้อมูลก็ตรวจสอบข้อมูลการ เลือกใช้สถิติวิเคราะห์ข้อมูล ก็อาจจะเป็นในลักษณะของข้อมูล เชิง ปริมาณหรือเชิงคุณภาพก็แล้วแต่แล้วก็เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็นำผลข้อมูลไปทดลองหรือไปพัฒนานั่นเองอันนี้ก็คือเป็นกรณีการวิจัยและพัฒนาต้องใช้เวลา อันที่ 4 หรือว่าการวิจัยเชิงทดลองการวิจัยแบบมีส่วนร่วมก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ระเบียบวิธีวิจัยนั้นๆที่จะเหมาะสมนั่นเองอันนี้เขาเรียกว่า วิธีการของ การวิจัยที่อยู่ในระดับดีอย่างน้อยก็ต้องถูกต้องตามขบวนการวิจัยและเหมาะสมกับระเบียบวิธีวิจัยและมาต่อด้วยข้อประเด็นที่ 3 ก็คือจะต้องแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิชาการ คือลักษณะของความก้าวหน้าทางวิชาการก็คือจะต้องเป็น ปัญหาการวิจัยหรือหัวข้อเรื่องที่จะทำวิจัยนั้นไม่ซ้ำกับ ที่มีผู้ทำไว้แล้วนั่นเองอันนี้ก็คือจะต้องไม่ซ้ำก็ถือว่าความก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดซ้ำมีคนทำไว้แล้วแต่มันเลยมาสัก 5-6 ปีเนื่องจากว่าทางสังคมศาสตร์มันจะเปลี่ยนง่ายอันนี้ก็คือถ้าอันนี้ก็จะมาเน้นที่ประโยชน์ ถ้าเกิดซ้ำขึ้นมาก็ดูที่ประโยชน์เป็นหลักประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยที่จะนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองอันนี้ก็คือเป็นการ วิจัยที่อยู่ในระดับ D หรือระดับ B ตามที่กำหนดใน การวิจัยเชิงคุณภาพอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ในการประเมินคุณภาพของผลงานวิจัยซึ่งเกณฑ์ในระดับดีเนี่ยก็ถือเหมาะสำหรับระดับที่จะนำผลงานวิจัย นี้ ไปใช้ขอเข้าสู่ตำแหน่งระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นเอง แต่ถ้าทำวิจัยในระดับ ที่การเรียนการสอนก็คือเป็นผลงาน วิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท ที่มีอยู่ 12 หน่วยกิตนั่นเองอันนี้ก็ถือว่ามาช่วงหลังนี้ก็พยายามที่จะให้การเรียนการสอนการทำวิจัยของนักศึกษาระดับปริญญาโท ที่ทำวิทยานิพนธ์กับผลงานวิจัยที่ขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นั้นให้อยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองถ้าโดยสรุปแล้ว การทำวิจัยที่อยู่ในระดับ D ในเกณฑ์ปี 2560 หรืออยู่ในระดับ B ซึ่งเป็นเกณฑ์ปี 2563 นั้นก็เหมือนกัน มีอยู่ 3 ประเด็นประเด็นที่ 1 ก็คือจะต้องถูกต้องตามขบวนการวิจัยประเด็นที่ 2 จะต้อง มีความเหมาะสมกับระเบียบวิธีวิจัยขึ้นอยู่กับประเภทของการวิจัยประเด็นที่ 3 ก็คือแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิชาการถ้าก้าวหน้าทางวิชาการก็คือไม่ซ้ำกับคนอื่นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเรื่องแต่ถ้าซ้ำกับคนอื่นนั้นจะต้องเน้นที่ประโยชน์ที่จะได้รับจากการวิจัยเพราะฉะนั้นเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ปี 2560 หรือเกณฑ์ปี 2563 ทั้งระดับ D หรือระดับ B นั้นเหมือนกันก็คือนิยามศัพท์นั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการท่านที่ทำไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่จะทำเพื่อขอเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์หรืออาจารย์ที่สอน นิสิตนักศึกษาที่ระดับปริญญาโทที่ทำ วิทยานิพนธ์ 12 หน่วยกิตนั้นก็ให้อยู่ในระดับเดียวกันก็คือจะต้องมีอยู่ 3 ประเด็นก็คือประเด็นที่ 1 ก็คือจะต้อง ถูกต้องตามขบวนการวิจัยก็คือมีอยู่อย่างน้อยต้อง 8 ข้อตามที่กล่าวแล้วก็ที่ 2 ก็คือจะต้องเหมาะสมกับ ระเบียบวิธีวิจัยขึ้นอยู่กับเป็นระเบียบวิธีวิจัยเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพหรือเชิงพัฒนาหรือเชิงทดลองก็แล้วแต่ก็ต้องเหมาะสมอันที่3ก็คือจะต้องแสดงถึงความก้าวหน้าทางวิชาการก็คือไม่ซ้ำกับคนอื่นนั่นเองถ้าเกิดซ้ำแล้วก็ต้องดูที่ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับสรุปเกณฑ์ในปี 2560 กับ 2563 ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี